สวัสดีค่ะ พบกับแม่ค้าสายคมนะคะ เจอกันค่ะกับช่วงบ่ายๆนะคะ วันนี้ก็บ่ายแก่ๆนะคะ ตอนประมาณ3โมงกว่าๆเกือบ4โมงนะคะแม่ค้ามาเจอกันค่ะวันนี้นะวันนี้วันอะไรวันนี้วันศุกร์นะคะ วันศุกร์ที่ 16 มกราคมเนาะ16 มกราคมแล้วก็ยังเป็นวันครูด้วยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดของ คุณครูนะคะ แล้วก็เด็กนักเรียนนะถ้าเป็น ปกติก็อาจจะไม่ได้หยุดกันเนาะวันนี้นะคะแม่ค้าก็ว่ามีความรู้สึกเหมือนเป็นวันหยุดอะแต่ทุกคนยังทำงานกันปกติเลยนะคะ วันนี้นะคะแม่ค้าก็มีมีดมาให้พี่ๆได้ชมกันทั้งหมด 11 เล่มค่ะ ชุดนี้นะเขาจะเป็นมีดลาบบ้างนะคะ มีดลาบมีดทรงลาบเล่มใหญ่เนาะแม่ค้าไม่ได้ลงมานานมากนะคะเมื่อวันก่อนก็จะเป็นมีดลาบ เล่มเล็กนะคะ เล่มเล็กที่น้ำหนักเบาๆเนาะ400 กรัมชุดนั้นนะคะก็ เหลืออีก2-3เล่มนะคะ ชุดนี้เป็นชุดใหญ่บ้าง เป็นมีดลาบเล่มใหญ่บ้างนะคะ วันนี้มีมาทั้งหมด 11 เล่มค่ะ ชุดนี้นะเป็นเหล็กรางรถไฟทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูเล่มแรกกันเนาะไหมคะจะไล่ตั้งแต่เล่มที่ยาวสุดไปนะคะ ยาวสุดไปมีดลาบเหล็กรางรถไฟค่ะเดี๋ยวมาดูเล่มแรกนะคะ เล่มนี้ค่ะ เป็นมีดลาบหลังตรงนะคะ เหล็กรางรถไฟค่ะ เล่มนี้จะเป็นเล่มที่ยาวสุดในชุดนะคะ กว้าง 2.2 ยาว 13.4 สันโคน 7.5 มิล น้ำหนัก 700 กรัมด้ามจับ 7 นิ้วคอเหล็กค่ะ เป็นทรงมีดลาบ ทรงนี้จะเหมาะกับการทำครัวนะคะ ชื่อเขาก็บอกว่าเป็นมีดลาบเนาะ มีดลาบก็เป็นทรงหลังตรงนะคะ สามารถฟันไม้ได้ทุกเล่มค่ะเทสฟันไม้ให้เรียบร้อยนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องคมเนาะแล้วก็ตั้งคมหวานแบบนี้ให้ทุกเล่มค่ะสำหรับท่านไหนที่ชอบทรงมีดลาบหลังตรงนะคะ ต่อไปเล่มที่2กว้าง 2.2 ยาว 13.2 สันโคน 7.5 มีน้ำหนัก 700 กรัมค่ะ น้ำหนัก 700 กรัมเนี่ยก็ค่อนข้างหนักเหมือนกันนะสำหรับท่านไหนที่นำเข้าครัวทำครัวนะคะ เพราะว่า 700 กรัมเนี่ยก็ปวดแขนเหมือนกันนะ เพราะว่า ส่วนมาก 700 กรัมเนี่ยมันจะเหมาะกับฟันไม้นะคะ เป็นส่วนมากเนาะถ้ามีดทำครัวส่วนมากไหมคะบอกว่า สัก 400-500 กรัมไม่เกินเนาะจะทำครัวแล้วก็แบบไม่ค่อยปวดแขนนะคะ เวลาเราใช้ในครัวเรือนนะคะ ถ้ารุ่นเนี้ย เหมาะสำหรับฟันไม้ได้นะคะไปเล่มที่3มีดลาบเล่มที่3 หลังตรงนะคะทุกเล่มเลยเนาะเขาเป็นมีดลาบทรงหลังตรงชุดนี้นะคะ กว้าง 2.2 ยาว 13.1 สันโคน 7 มิลน้ำหนัก 650 กรัมสำหรับเล่มที่ 3 นะคะ ด้ามจับเล่มนี้ 8 นิ้วค่ะ 8 นิ้วคอเหล็ก คมหวานมากเลยอะ่ะ ทุกเล่มนะ test ฟันไม้ให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าใส่คลิปฟันไม้ด้วยเนาะปกติแล้วอ่ะมีดทุกเล่มนะคะ แต่ละชุดช่างเขาจะ test ฟันไม้ให้อยู่แล้วนะคะ แต่บางทีก็ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะคะ บางทีแม่ค้าก็ทำอย่างอื่นไปเรื่อยเนาะไม่ได้ถ่ายไว้นะคะ ก็ แต่ว่า test ให้ทุกเล่มทุกชุดอยู่แล้วเนาะไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เลือกคมเนาะต่อไปเล่มที่4มีดลาบเล่มที่4เล่มนี้กว้าง 2.3 ยาว 13.2 สันโคน 7 มีน้ำหนัก 650 กรัมด้ามจับ 7 นิ้วค่ะ1 2 3 4 5 6เนาะเขาเป็นเล่มยาวนะคะแม่ค้าให้ราคาเล่มละ700 บาทนะ แถมฝัก PVC ให้ด้วยจะส่งให้ฟรีค่ะปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ต่อไปเล่ม5เล่ม5เล่มนี้หลังแอนนิดนึงเนาะแล้วก็ไปเชิดๆนะคะ เล่มนี้กว้าง 2.2 ยาว 13.2 สันโคน 6.5 มิลน้ำเล่มนี้ไม่หนักมากนะคะ น้ำหนัก 600 กรัมค่ะ ด้ามจับ 8 นิ้วค่ะ หวานเจี๊ยบแบบนี้ทุกเล่มนะคะ เป็นทรงมีดลาบเนาะ1 2 3 4 5 6นะ เป็นเล่มยาวนะคะ เล่มอยู่ที่ประมาณ 13 นิ้วกว่าๆนะแม่ค้าราคาเล่มละ700 บาทค่ะ ต่อไปเล่มที่ 6 เล่มนี้กว้าง 2.2 ยาว 13 นิ้วสัน 6.5 มิลน้ำหนัก 600 กรัมด้ามจับ 7 นิ้วนะคะ เป็นด้ามไม้ประดู่เนาะหวานเจี๊ยบเลยอะ่ะวันนี้เป็นวันศุกร์นะ แล้วก็ยังเป็นวันหยุดของหลาย ๆ ท่านนะคะ โดยเฉพาะวันครูเป็นวันหยุดของคุณครูกันเนาะ เด็กนักเรียนเขาก็หยุดกัน3 วันรวดนะคะ ช่วงนี้อากาศค่อนข้างร้อนขึ้นมาแล้วนะ อากาศอุ่นเนาะ วันนี้ก็ตื่นขึ้นมาก็ร้อนเลยค่ะ ร้อนละ หน้าหนาวหน้าใกล้จะหมดแล้วนะหน้าหนาวเนี่ย หน้าหนาวจะหมดแล้วเข้าหน้าร้อนแล้วนะคะ1 ถึง 6นะ เล่มยาวนะคะ700 บาทค่ะ ต่อไปเล่ม7 8 9 10อ่ะ7 8 9สั้นลงมานิดนึงค่ะ เล่มนี้เล่มที่7ค่ะ กว้าง2นิ้วยาว 12.2 สันโคน 7 เมตรน้ำหนัก600 กรัมเล่ม7 8 9 10นะไม่ค้าราคา650 บาทนะคะเขาเล่มไม่ยาวมากเนาะก็ถือว่ายาวเหมือนกันน่ะ12 นิ้วนะคะ แต่ว่าเขาไม่ยาวเท่าเพื่อนๆอ่ะแม่ค้าให้650 บาทนะคะสำหรับเล่ม12 นิ้ว ต่อไปเล่มที่8เล่มนี้กว้าง 2.1 ยาว 12.2 สันโคน 6.5 มิลเล่มนี้600 กรัมค่ะ ด้ามจับ 7 นิ้วคอเหล็กนะคะ ชุดมีดลาบบ้างพี่ๆถามหาเล่มใหญ่กันนะ เพราะว่าเมื่อวันก่อนนะแม่ค้าลงมีดลาบเล่มเล็กไปนะคะ ก็ถามหาเล่มใหญ่เนาะวันนี้เอาเล่มใหญ่มาให้แล้วค่ะ7 8 9อ่ะเล่มที่9มีดลาบเล่มที่9เล่มนี้กว้าง 2.2 ยาว 12.5 สันโคน 6.5 มิลน้ำหนักเล่มนี้550 กรัมนะคะ เล่มนี้ไม่หนักมากเบาๆค่ะ550 กรัมเนี่ยเหมาะสำหรับทำครัวนะคะ เข้าครัวทำครัว ใช้ลาบหั่นซอยสับได้เนาะฟันไม้ได้นะคะ เล่มนี้เขาจะ550 กรัมนะเล่มนี้1 ถึง 6 700 บาท 7 8 9 10ไหมคะราคา650 บาทนะคะ เล่มที่10เล่มนี้เป็นแลมโบ้ค่ะแลมโบ้เล่มนี้เล่มไม่ยาวนะคะ เล่มสั้นๆค่ะ กว้าง 10.4 กว้าง 2.3 ยาว 10.4 สันโคน 7 มิลน้ำหนัก 700 กรัมแลมโบ้เหล็กรางเล่มนี้ไหมคะราคา650 บาทนะคะสำหรับเล่ม 10 นิ้วครึ่งเนาะ 10.4 นะคะ แต่น้ำหนักค่อนข้างดีเพราะว่าแลมโบ้เนี่ยสันของเขาจะใหญ่แล้วก็สันใหญ่ไล่ไปถึงปลายเลยนะคะสำหรับเล่มนี้เนาะเล่มที่10ค่ะ11แลมโบ้เล่มที่11เล่มสุดท้ายจะเป็นแลมโบ้เล่มยาวนะคะ กว้าง 2.3 ยาว 11.2 สันโคน 7 มิล เล่มนี้น้ำหนัก700 กรัม เล่มนี้ไหมคะราคา700 บาทนะคะสำหรับน้ำหนัก700 กรัมเนาะ แลมโบ้มี2เล่มนะ เล่มสั้นกับเล่มยาวถ้าพี่ๆสนใจหรือว่าเห็นรูปไม่ชัดทักไลน์ที่ค่ะเห็นรูปไม่ชัดอยากดูรูปเพิ่มเติมก็ทักไลน์ค่ะที่เบอร์ 062 950 7582 เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะ เพื่อนๆขอดูรูปเพิ่มเติมอีกทีในไลน์ได้ค่ะ ทุกเล่ม test ฟันไม้ให้เรียบร้อยนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องคมนะคะแถมฝักให้ด้วยจัดส่งให้ฟรีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจทักมาค่ะ วันนี้แม่ค้าต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ